คุณทำงานดีมากเลยนะคุณชาติชาย ฉันต้องการให้คุณทำแบบแปลนเพิ่มเนี่ย อีกสักสองสามชั้น คุณจะเซ็นให้ฉันได้ไหม
อ๋อแบบแปลนที่คุณจะให้ผมต่อเติมขึ้นมาใช่ไหมครับแต่ว่าเท่าที่ผมตรวจสอบแล้วนะครับมันยังมีข้อผิดพลาด บางอย่างที่ ไม่สามารถต่อเติมได้
ถ้าคุณรับงานนี้ฉันตบรางวัลให้คุณอย่างงามของฟรี
นี่ครับคุณชาติชาย
ผมคิดว่านะครับ ผมไม่อยากจะทำแบบนี้เลย อย่าทำแบบนี้ดีกว่าครับผมอยากทำตามความถูกต้องมากมากกว่าและเนื่องจากที่ผมดูจากแบบที่คุณให้ผมต่อเติมมาแล้วนะครับมันไม่ถูกต้องตามขนาดเหล็ก ที่ต้องใช้จริงๆเลย และอีกอย่างผมคิดว่ามันอาจจะเป็นอันตรายต่อผู้อื่นได้นะครับถ้าคุณจะให้ผมเซ็นโดย ไม่ได้เซ็นโดยตามความถูกต้องหรือยังไง
ฉันจะเพิ่มรางวัลให้คุณอีก10 ล้านบาทของสี
ฉันขอเลขบัญชีคุณหน่อยค่ะคุณชาติชาย
คุณคิดดูดีๆนะคะ งานเนี้ยมันได้กำไรก้อนงาม ฉันทุ่มให้ไม่อั้นของสี
ฉันขอเลขบัญชีคุณหน่อยค่ะ ฮัลโหล ว่าไงจอห์นวิก โอเค โอเค นายหญิง จอห์นวิกบอกว่าสำเร็จแล้ว
ให้มันรู้บ้างว่าเล่นกับใคร
คุณหมอคะลูกฉันเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วค่ะ อีกไม่นานแผลก็จะดีขึ้นค่ะและจะหายเร็วนะคะ
ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยชีวิตลูกดิฉันไว้
ไม่เป็นไรค่ะ คุณแม่มีอะไรอีกไหมคะ ถ้าไม่มีแล้วหมอขอตัวก่อนนะคะ โอเคค่ะ
ขอบคุณหมอมากเลยนะครับที่มาดูแลถึงบ้านครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ลูกเป็นยังไงบ้าง
ก็หมอยังช่วยขึ้นแล้วครับแม่
ลูกมีอะไรจะเล่าให้แม่ฟังไหม
ผม ไม่อยากเล่าจริงๆแม่ ถ้าเล่าแล้วเดี๋ยวจะเป็นอันตรายต่อแม่ครับ
ลูกมีอะไรลูกก็บอกแม่มาเลยไม่เป็นไร
จริงๆแล้ว ตอนที่ผมไปทำงานที่กรุงเทพตอนนั้น <coughs> ผมว่าอย่าเลยดีกว่าครับ ผมต้องการทำตามความถูกต้องมากกว่า และผมขอบคุณมากๆนะครับ ที่คุณเสนอ ให้ผมแบบนี้ ขอบคุณจริงๆครับ สวัสดีครับ
มันคิดว่ามันเป็นใครถึงมากล้าลองดีกับฉันทองศรีรู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไง
รู้ค่ะนายหญิง ฮัลโหล จอห์นวิก ฉันมีงานให้คุณทำ
ก็ทำไม เป็นแบบนี้ครับ
ไม่เป็นไรนะสิ่งที่ลูกทำ มันถูกแล้ว
ครับ ผมรักแม่นะ
แม่ก็รักลูกนะ
ผมจะเป็นวิศวกรที่ดีและ จะไม่ทำเรื่องเลวร้ายอีก จะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกครับแม่ เฮ้ยตั้งแต่ไม่ได้ไปทำงานไม่มีอะไรทำเลย เฮ้ยนี่ข่าวอะไรนะ เฮ้ย แม่
สวัสดีค่ะ
แม่
นี้พบกับช่อง
มีอะไรลูก
มาดูข่าวนี้สิวันนี้ที่ผมเล่าให้แม่ฟังนะ
วันนี้จะมารายงานข่าวเกี่ยวกับวิศวกรเกิดคนร้าย
นี่ไงแม่
เรื่องเกิดจากที่คุณชาติชายไม่เซ็นแบบแปลนที่ทุจริตของตึกใบหยกให้กับคุณกากมณีจึงทำให้เกิดการไม่พอใจต่อคุณกากมณีและคุณกากมณีได้ส่งมือปืนรับจ้างไปปลิดชีวิตคุณชาติชายแต่ไม่ประสบความสำเร็จและตอนนี้ได้จับตัวคุณกากมณีในข้อหาทุจริตและพยายามฆ่าส่วนคุณชาติชายพ้นขีดอันตรายแล้วค่ะสำหรับวันนี้รายงานข่าวขอจบเพียงเท่านี้ค่ะและในวันนี้ขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักในวันนี้ห่านแมวฟรีดิกกินได้กินดีอ้วนเอาอ้วนเอาขอบคุณค่ะ
ลูกใครโทรมาน่ะโทรศัพท์เข้า
เบอร์แปลกอะแม่รับให้หน่อยได้ไหมแล้วเปิดลำโพงให้หน่อย นะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับใช่ครับ
ไม่ทราบว่าตอนนี้กำลังเรียนสายอยู่กับคุณชาติชายใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ค่ะเราโทรมาจากบริษัทพอพักการช่างนะคะ
บริษัทพอพักการช่างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือเราได้เห็นข่าวคุณชาติชายกับคุณกากมณีในโทรทัศน์นะคะ เราเลยสนใจในตัวคุณชาติชายให้มารับผิดชอบโครงการที่จะเกิดขึ้นในบริษัทของเรานะคะ โครงการใหญ่นะคะ เนื่องจากคุณชาติชายมีความเป็นวิศวกรที่ดีนะคะ ไม่ทราบว่าคุณชาติชายสนใจในตัวโครงการนี้ไหมคะ
ครับสนใจมากๆเลยครับ
ค่ะถ้าคุณชาติชายสนใจนะคะ คุณชาติชายสามารถเข้าไปติดต่อที่บริษัท แล้วก็บอกว่าคือคุณชาติชายนะคะและที่โอเปอเรเตอร์ของบริษัทเลยค่ะภายในอาทิตย์หน้าได้เลยค่ะ ส่วนข้อมูลของคุณชาติชายนะคะเราได้ข้อมูลมาจากบริษัทเก่าของคุณแล้วนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะแล้วเจอกันที่บริษัทนะคะ
ครับขอบคุณมากจริงครับผมขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่แหละลูกผลของการเป็นวิศวกรที่ดีลูกเห็นไหม พอเราเป็นคนดีแล้วผลดีมันก็จะตามมา
ครับแม่ต่อไปนี้ผมจะเป็นวิศวกรที่ดีครับ
ขอให้ลูกเป็นวิศวกรที่ดีแบบนี้ต่อไปแล้วขอให้เจริญก้าวหน้าในการงานนะลูก
โชคดีจริงๆเลยแม่ที่เรายังได้งานทำ
นี่แหละค่ะ คือจรรยาบรรณของวิศวกรที่ดี จรรยาบรรณนั้นสำคัญไฉน จรรยาบรรณก็คือรูปแบบหนึ่งของจริยธรรมในวงการวิชาชีพ เป็นข้อกำหนดกฎเกณฑ์ให้ผู้ประกอบวิชาชีพ ยึดถือปฏิบัติ พึงทำอย่างนั้นพึงทำอย่างนี้ ไม่ใช่เป็นการบังคับโดยเด็ดขาด ดังนั้นในแต่ละวิชาชีพจึงได้กำหนดจรรยาบรรณมากำหนดบทบาทหน้าที่และพฤติกรรมของบุคคลในวงการวิชาชีพ เพื่อรักษาและส่งเสริมเกียรติคุณ ชื่อเสียง ฐานะของบุคคล ความดีงาม รวมทั้งก่อให้เกิดความสงบสุขและความเจริญในตัวบุคคล วิชาชีพ และสังคม เห็นไหมล่ะคะว่า การมีจรรยาบรรณทำให้เรามีเกียรติศักดิ์ศรี อีกทั้งยังทำให้สังคมน่าอยู่มากขึ้นอีกด้วยนะคะ